และในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนมาดูนะครับผม ห้า ตัวละครสายแท้งในตำแหน่งของ Baron Lane หรือ Top Lane น่าเล่นสำหรับมือใหม่กัน
Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมผมจะมาเอาใจมือใหม่นะครับผมที่กำลังหัดเล่นนะครับผมตัวของเกม WildRift อยู่เป็นตำแหน่งของ Top Lane นะ ก็มีตัวละครหลายๆตัวนะครับผมที่น่าเล่นมากๆนะในเลน Baron Lane นะเป็นเลน Introvert นะครับผมเป็นเลนในของการดวลหนึ่งหนึ่งนะ แต่ว่าตัวของ Baron Lane เนี่ยในช่วงท้ายเกมไปก็สามารถมาออ teamfight กับเพื่อนหรือบางสถานการณ์ช่วง object อะไรเงี้ยก็สามารถมายืนแทงให้กับทีมทำจังหวะให้กับทีมได้นะอ่ะแล้วมันจะมีตัวละครตัวไหนบ้างที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่แล้วมีประโยชน์ต่อทีมบ้าง ก็ส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้ผมจะคัดมาเน้นๆเลยเป็นตัวละครแท้งหมดเลยนะครับผมห้าตัวเป็นตัวละครที่แท้งมี damage นะครับผมบางตัวนี่เรียกได้ว่า หนึ่งหนึ่ง ได้ดีมากๆ แล้วก็สามารถใช้แบกทีมได้ด้วยนะ ก็จะมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยมาดูกันเลยนะ แต่ว่าก่อนที่เข้าไปรับชมเนื้อหากันนะครับผมก็รบกวนเพื่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนทำกันเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันกับอันดับที่ห้ากันเลยว่าจะเป็นตัวอะไร อันดับที่ห้านะครับผมผมขอยกให้กับตัวละครของกาเรนเลยครับผมกาเรนเนี่ยไม่พูดคงไม่ได้นะเพราะเป็นตัวละครที่ผู้เล่นทุกคนจะต้องมีนะครับผมและเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับผมกาเรนอ่ะเป็นตัวละครที่ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะครับผมไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะครับคือตัวละครของเขาเนี่ยมีความสามารถทุกอย่างแล้วก็สามารถยืนเลนได้แข็งมากๆครับจาก passive ของเขาครับที่เวลาเราไป trade กับฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ยแล้วพอเราถอยออกมาสักพักหนึ่งนะครับผมเราไม่โดนตัวของแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามโจมตีเนี่ยมันจะทำให้เอฟเฟกต์ในเรื่องของการรีเลือดทำงานครับตัวของการีจะทำการเด้งเลือดตัวเองได้เรื่อยๆเนาะแล้วก็จะมี skill ที่หนึ่งครับที่ทำการเพิ่มโบนัสความเร็วเคลื่อนที่กับตัวเองแล้วเปลี่ยนการโจมตีปกติครั้งถัดไปให้แรงขึ้นนะครับผมถ้าเกิดเรารูดแก๊ปดันแก๊ป Undying มาด้วยเนี่ยใช้ skill ที่หนึ่งนะครับผมเข้าไปฟันศัตรูนะดูดเลือดแล้วก็ใบศัตรูด้วยมี skill ที่สองที่สามารถกัน ซี ซี ได้นะครับลดความเสียหายได้นะแล้วก็มี skill ที่สามที่สามารถใช้ trade ระยะสั้นได้ครับเมื่อเราเข้าไปอยู่ใกล้ศัตรูนะครับกดปั่นนะครับผมกด skill สามปั่นหมุนดาบหมุนดาบหมุนดาบเพื่อสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะแล้วพอศัตรูใกล้ตายนะครับผมเลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดกด ultimate นะครับย้ำลงไปอีกทีเพื่อการันตีหนึ่ง kill นะเป็นตัวละครที่ไม่ต้องมีอะไรมากๆเลยครับแบบว่า อ่ะกดหนึ่งเข้าไปฟันกดสองลด damage กดสามปั่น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 พอศัตรูใกล้ตายกด ignite กด ulti สับหัวแค่นี้ครับผมก็กดเลนได้อย่างสบายแล้ว แต่ว่าตัวของกาเลนเนี่ยจะเก่งในเลนมากๆแล้วก็จะหนามากๆถ้าเกิดเกมนำนะแต่ถ้าเกิดเข้าอยู่ช่วง teamfight ถ้าเกิดเจอพวกตัวละครที่แบบเป็นสาย kite เยอะๆแล้วเราไม่สามารถเข้าถึงตัวได้เนี่ยตัวของกาเลนอาจจะทำอะไรได้ค่อนข้างยากนะแต่นะครับผมถ้าเกิดเราหยิบตัวของกาเลนมาเนี่ยก็มีโอกาสสูงครับการันตีที่เราจะไม่แพ้เลนนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ยืนเลนแข็งมากๆแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่สุดๆเลย ตัวละครตัวต่อมาครับผมก็เป็นตัวของด็อกเตอร์มุนโดนะครับผม ด็อกเตอร์มุนโดนะครับผมเป็นตัวละครประเภทแทงนะที่มีความสามารถในเรื่องของการฟื้นฟูเลือดอย่างมหาศาลนะครับผมตัวของด็อกเตอร์มุนโดเนี่ยในเลนนะครับผมอาจจะไม่ค่อยเก่งมากนะเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเราไม่มีใครไม่มีใครมากลั่นแกล้งเราเขาก็จะยืนฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใน teamfight ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็กด ultimate ครับผมเพื่อเด้งเด้งเลือดตัวเองเข้าไปกลาง teamfight ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ออกตัดเลือดเนี่ยก็การันตีครับผมตัวของมุนโดจะไม่ตายใน fight นั้นอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็จะมี skill ที่หนึ่งครับที่สามารถใช้กดเลนหรือใช้ trade เลนสู้ได้ สมมุติว่าคู่ดูโอของเราคู่คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยต้องการที่จะเข้ามากดเลนเราเงี้ยเราก็สามารถใช้ skill หนึ่งเพื่อปาศัตรูนะครับผมเด้งเลือดตัวเองได้ แล้วก็ทำการแบบ slow ศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหายที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆนะมี skill ที่สองครับที่ทำการแบบว่าช็อตศัตรูรอบตัวเอาไว้ trade ระยะสั้นได้แล้วพอกดใช้ก็ได้เลือดคืนด้วย มี skill ที่สามครับที่สามารถตีศัตรูเพื่อเพิ่มโบนัส True Damage ได้นะและตัวของดรมุนโดเนี่ยยิ่งปล่อยท้ายเกมไปเรื่อยๆตัวของดรมุนโดจะเป็นตัวละครที่ตายยากมากๆ แล้วก็จะมี damage ที่แรงมากๆ ถ้าเกิดเราออก item อย่างตัวของ Heartsteel กับตัวของ Titanic Hydra มา สอง ชิ้นนี้จะเป็น key item หลักของตัวดรมุนโดนะที่เหลือก็จะออกของตามแก้เกมไปเลยนะ ถ้าเกิดนะครับผมอันนี้ต้องบอกถึงฝั่งตรงข้ามที่เจอตัวของดรมุนโดแบบว่าจะแก้ทางยังไงเนี่ยก็แนะนำว่าให้ออกตัดเลือดนะเพราะถ้าเกิดไม่ออกตัดเลือดมาเนี่ยเราจะเล่นสบายอย่างมากนะเรียกได้ว่าจะไม่มีใครเอาเราลงเลยนะเพราะมันจะเด้งเลือดได้แบบมหาศาลมากๆจาก skill ultimate นะครับเป็นตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆครับผมไม่ได้มีความเล่นยากไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรครับมี skill กัน ซี ซี ได้หนึ่งทีจาก skill passive ด้วยนะก็ใครที่กำลังมองหาตัวละครถึกๆนะครับผมถึกๆทนๆนะทะลวง teamfight นะตัวของดรมุนโดตอบโจทย์มากๆครับ ตัวต่อมาครับผมตัวละครตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถึกมากๆนะแล้วก็มี skill นะครับผมในเรื่องของการยืนเลนที่ค่อนข้างจะแข็งนะแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการเปิด teamfight ได้ดีมากครับ ซี ซี มหาศาลครับตัวละครตัวนั้นนั่นก็คือออนนั่นเองนะครับผม ออนนะครับผมเป็นสุดยอดตัวละคร top lane นะที่ครบเครื่องมากๆในเรื่องของการเปิด teamfight หรือเรื่องของการยืนเลนทำจังหวะให้เพื่อนนะครับผมตัวของออนเนี่ยถ้าเกิดยืนในเลนเนี่ยเขาก็จะมี skill พ่นไฟที่สามารถใช้ trade กับศัตรูได้นะสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างจะรุนแรงถ้าเกิดเราสามารถตีปกติได้อีกหนึ่งทีนะมี skill ที่สามารถสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อกันสิ่งกีดขวางเพื่อแบบว่าบล็อกทางหนีศัตรูได้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ skill สามโขกเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดโดนกำแพงหรือโดน skill หนึ่งที่เราสร้างภูเขาเอาไว้เนี่ยมันก็ทำการ knock up ซี ซี ศัตรูได้แบบยกแบบสูงมากๆนะครับนอกจากนี้ตัวของออนเนี่ยยังมี skill ultimate นะครับผมที่สามารถเปิดจากระยะไกลได้เพื่อเรียกแพ็คภูเขาไฟออกมานะแล้วเราสามารถกดอีกครั้งหนึ่งนะกด ulti อีกครั้งหนึ่งเพื่อหม่งแพะตัวนั้นไปยังทิศทางที่กำหนดนะแล้วศัตรูนะครับผมที่หลบ skill นี้ไม่ได้เนี่ยก็จะโดน knock up แบบเป็น knock up หมู่เลยนะที่สามารถเปิดจากระยะไกลได้นะเป็น skill ultimate ที่ค่อนข้างจะดีม มากๆเลยนะครับผมแล้วจุดเด่นของตัวออนอีกหนึ่งอย่างเลยที่แชมเปี้ยนทุกตัวในเกม WildRift ทำไม่ได้ครับนั่นก็คือตัวของออนเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ต้องกลับบ้านครับเราสามารถซื้อของได้นะแต่เพียงแค่เราต้องไม่โดนศัตรูตอดหรือไม่โดนศัตรูโจมตีนะออกมาอยู่หลังป้อมครับแล้วเราก็สามารถซื้อของให้กับตัวเองเราก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยครับไม่ต้องเสียเวลาวับกลับบ้านเดินกลับเข้าเลนอะไรอย่างนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆครับแล้วเมื่อตัวของออนนะครับผมเข้าสู่ช่วงเลเวลเจ็ดสิบกับเลเวลสิบสามเนี่ยตัวของออนก็สามารถตีของให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่เราตีของให้เนี่ยสามารถซื้อของที่ไหนก็ได้นะในจำนวนห้าชิ้นนะเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะสำหรับตัวของออนนะเป็นตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆนะใครที่เป็นสายสนับสนุนยืนแท้งให้ทีมแบบสู้แบบไม่กลัวตายขอให้ทีมเราชนะ fight ก็พอนะบอกเลยว่าตัวของออนเนี่ยสารพัดประโยชน์มากๆครับให้ stack เพื่อนซื้อของไปไหนก็ได้ไม่ต้องเสียเวลาทำวิ่งวับกลับบ้านนะมี skill ที่สามารถเปิดจากระยะไกลได้ยืนทำ teamfight ทำ ซี ซี ให้เพื่อนได้ดีมากๆครับสำหรับตัวของออนแล้วก็ตัวของออนเนี่ยเล่นไม่ยากด้วยนะแค่ฝึกใช้ skill หม่งให้คล่องๆนะกดหนึ่งกับสามให้แม่นๆแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับผมเป็นตัวละครที่ยืนเลนแข็งนะครับผมแล้วก็หยิบมาเคาน์เตอร์พวกตัวละครที่เน้น auto attack ได้ด้วยนะแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถแยกดันแล้วก็ warp มาช่วยเพื่อนได้นะเป็นตัวละครที่มีประโยชน์สุดๆครับนั่นก็คือตัวของเชนนั่นเองนะครับผมนินจาตัวนี้นะครับผมเชนนะครับผมเป็นตัวละครประเภทแทงค์นะครับผมเชนเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นนะครับก็คือ skill ที่หนึ่งที่สามารถใช้ trade ในเลนได้นะเข้าไปตีศัตรูอะไรเงี้ยก็ทำการแบบเพิ่มโบนัสความเสียหายเนาะมี skill ที่สองครับที่สามารถบล็อกการโจมตี auto ได้ครับผมจะทำให้ศัตรูตีไม่เข้าถ้าเกิดเราอยู่ในระยะของ skill สองนะแล้วก็สามารถใช้บล็อกเพื่อนแบบว่าป้องกันทีมของเราได้ด้วยนะถ้าเกิดทีมเราอยู่ในระยะนั้นนะแล้วก็จะมี skill ที่สามครับที่ทำการพุ่งเข้าหาแชมเปี้ยนศัตรูครับผมแล้วศัตรูที่โดนเนี่ยก็จะติดสถานะแบบยั่วยุให้มาตีตัวของเชนนะเป็นตัวละครที่สามารถใช้ดักพุ่มได้แล้วก็สามารถใช้ทำจังหวะใน teamfight ได้ดีมากๆแล้วก็รับ gank ได้ดีด้วยจาก skill นี้นะครับแล้วก็สามารถใช้หนีได้ในระยะเวลาเดียวกันด้วยนะนอกจากนี้ครับผม skill ultimate ของเชนครับผมสุดยอดไฮไลท์ครับผมทำการเพิ่มโล่ป้องกันให้กับพันธมิตรหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็ warp ไปหาพันธมิตรคนนั้นนะก็เป็นใช้ในกรณีแบบว่าอย่างสมมติว่าเราแยกดันอยู่เลนหนึ่งแล้วเพื่อนเรากำลังบวก teamfight กันอยู่แล้วก็อาศัยจังหวะนั้นนะครับผม warp ไปหาเพื่อนนะครับเพื่อรับ assist นะแล้วก็ทำให้เพื่อนเรารอดตายได้อะไรพวกนี้นะครับผมแต่มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดเราใช้ skill ultimate ตัวของเชนเนี่ยถ้าเกิดเรานะครับผมโดน ซี ซี จากฝั่งตรงข้ามที่แบบเขาเข้ามาขวางไม่ให้เรา warp เนี่ยเราก็จะถูกขัด skill ulti ได้นะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะแต่ตัวของเชนเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากครับเหมาะกับมือใหม่มากๆนะแล้วก็มีประโยชน์สุดๆครับผมรับรองได้ว่าถ้าเราหยิบมาเล่นแล้วเราเล่นจนชำนาญแล้วเนี่ยสามารถใช้แบกทีมได้แบบว่าไปยาวๆ rank สูงๆเลยนะ และตัวละครตัวสุดท้ายนะครับผมในคลิปนี้นะก็มากับตำแหน่ง top lane อันดับที่หนึ่งที่ผมคิดว่ามันครบเครื่องสุดๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยืนรับ damage ทำ damage ยืน trade หนึ่งหนึ่งนะเปิด teamfight ได้ป้อมคือครบทุกอย่างมี skill ซี ซี มี heal มีสร้างโล่ครับนั่นก็คือตัวของ โวรีแบร์นั่นเองนะครับผม วอริแบร์นะครับผมเป็นตัวละครประเภท fighter tank นะครับผมที่มีความสามารถนะในเรื่องของการ trade ในเลนก็ดี ยืนเลนก็หนานะ มี skill สองที่สามารถกัดศัตรูแล้วเด้งเลือดคืนได้ มี skill passive ที่พอตีครบ stack ไปเรื่อยๆ จะสร้างสายฟ้าช็อตซิ่งใส่ศัตรูสามารถกดเลนได้แบบ เป็นการต่อศัตรูเล็กๆน้อยๆแบบอ้อมๆนะเวลาศัตรูไปยืนใกล้ creep อะไรเงี้ยเราก็ตี creep ไปมันก็จะช็อตช็อตช็อตอะไรอย่างงี้นะ มี skill ที่หนึ่งครับถ้าเกิดศัตรูฝั่งตรงข้ามต้องการที่จะเข้ามา trade กับเรานะเราก็กด skill หนึ่งนะครับผมเพื่อทำการ stun ศัตรูนะแล้วก็ trade กับเขาได้นะมี skill ที่สามที่เรียกฟ้าผ่าลงมานะสร้างความเสียหายแก่ศัตรู slow ศัตรูแล้วก็ให้โล่ตัวเอง ถ้าเกิดเราอยู่ในระยะของสายฟ้านะมี skill ultimate ครับผมที่กระโดดจ้ำกระหม่อมนะครับผมทำให้ตัวเองตัวใหญ่ขึ้นเพิ่มพลังชีวิตนะแล้วถ้าเกิดพุ่งใส่ป้อมเนี่ยก็ทำให้ป้อมเนี่ยโดน stun ด้วยนะแล้วถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะเนี่ยก็จะโดน slow แล้วก็ตัว true damage ด้วยนะเป็นตัวละครที่โถม teamfight ได้น่ากลัวมากๆเปิด teamfight น่ากลัวมากครับผมทำได้ทุกอย่างนะแล้วตัวของวอลิแบร์เนี่ยเอาไปเล่นตำแหน่งป่าก็ดีเอาไปเล่น top lane ก็ถึกมากๆนะใน meta เนี่ยที่ผมเห็นเขาก็จะออกเป็นตัวของอ่า Heartsteel มาชิ้นแรกก็ที่เหลือจะเป็นของยืนแล้วก็จะอาจจะมีตัวของ Divine Sunderer พ่วงมาอีกหนึ่งทีนะถ้าเกิดตัวของวอลิแบร์ออก Divine มาเนี่ยก็จะทำให้ตัวของวอลิแบร์นะครับใช้ skill แล้วเด้งเลือดได้หรือใช้มาควบคู่กับ skill สองนะกัดแล้วเด้งเลือดอะไรเงี้ยละลายแทงได้เข้าไปล้วงแนวหลังได้เรียกได้ว่าตายยากสุดๆนะครับผมวอลิแบร์เนี่ยผมยกให้เป็นโนหนึ่งในคลิปนี้เลยนะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆแล้วเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเพราะตัวของมันเล่นไม่ยากเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ห้า แชมเปี้ยนแทงนะครับผมในตำแหน่งของ Baron Lane สำหรับผู้เล่นใหม่นะก็เนี่ยคัดมาให้สำหรับตัวละครที่มีประโยชน์กันแบบมากๆเลยนะ เป็นตัวละครที่ยืนเลนก็ถึกแพ้เลนยากมากๆนะครับผมแล้วมีความสามารถในเรื่องของการแบบสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้สูงด้วยนะ ก็ลองไปฝึกใช้กันดูครับผมใครถูกใจตัวไหนก็ลองไปหัดเล่นกันดูนะ รับรองว่า ห้า ตัวนี้ฝึกไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย